วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น พันตำรวจเอกทรงวุฒิเชื้อพลากิจ ผู้กำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจโทสมควรแตงพรม รองผู้กำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง พันตำรวจโททัชพล นาราพงศธร สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสาม กองกำกับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง มอบหมายให้รตอนพดลสมนึก รองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสาม ดาบตำรวจดนัทดาววัน ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสถานีตำรวจท่องเที่ยวสาม จ่าสิบตำรวจวิษณุดุสิต ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสถานีตำรวจท่องเที่ยวสาม และเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือตำรวจท่องเที่ยว
เป็นวิทยากรร่วมบรรยายอบรมโครงการฝึกอบรมอาสาสมัคร เพื่อช่วยเหลือดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประจำตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ทั้งประชาสัมพันธ์สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า และแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police ให้แก่นักท่องเที่ยว โดยสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน แจ้งเหตุฉุกเฉิน และแชร์ location ผ่านช่องทางออนไลน์ ตำรวจท่องเที่ยวจึงจะสามารถเข้าให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยมีพันตำรวจเอกไกรเขตบุรีรักษ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีปิดการอบรม ณ ห้องประชุมศรีกิจ บ้านสวนรีสอร์ท ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว